วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 15:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่า เวลาประเทศไทย
The team decided to go back
6 ชั่วโมง หลังจากสมเด็จ
in history for inspiration.
พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงแสดงปาฐกถาเรื่องวิวัฒนาการของชุดไทย
Wearing very
และงานหัตถศิลป์ผ้าไทย
nice but
ภายในงานนิทรรศการผ้าไทย
and different in form
ณ ห้องมิตราสมาคม
fabric being used.
อาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนแล้วทรงนำผู้เข้าร่วมงานชมนิทรรศการชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์ 13 องค์ ที่จัดเก็บณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาจัดแสดง ประกอบด้วย ฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม 8 องค์ จัดแสดงณห้องศรีอยุธยา ได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้น ทรงในการเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2566 เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 ฉลองพระองค์ชุดไทยจิตรลดา ทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยอมรินทร์ทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราช เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานทรงในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงรับพระประมุข ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี และผู้แทนประเทศ ซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษ ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งที่ 29 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีประยุกต์ทรงในโอกาสทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตาร ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ฉลองพระองค์ชุดไทยดุสิตทรงในโอกาสพระราชทานพระอนุญาตให้ทีมงานโวกประเทศไทยฉายพระรูปเพื่อนำไปตีพิมพ์เป็นแฟชั่นเซ็ตภายใต้ชื่อ In Royal Fashion เมื่อเดือนมิถุนายน 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยทรงในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2562 และฉลองพระองค์ชุดไทยจักรพรรดิทรงในการเสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายอัลแบร์ที่ 2 แห่งราชรัฐโมนาโกกับนางสาวชาลีนวิสต็อกเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2554 พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้ายกลวดลายโบราณและร่วมสมัย อาทิ ผ้ายกลายเกล็ดพิมเสน ลายพุ่ม ลายดอกลอย และลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี จากนั้นทรงนำชมฉลองพระองค์ชุดสากล 5 องค์ จัดแสดงณห้องสุโขทัยได้แก่ ฉลองพระองค์ผ้าชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ตัดต่อลายบนผ้าไหมเปลือกสีขาวนวล ทรงในโอกาสทรงเป็นประธานตัดสิน การประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา รอบตัดสินระดับประเทศ ณ หอประชุมกองทัพเรือ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ประดับด้วยลูกไม้ ทรงในโอกาสทรงเป็นประธานในโครงการเทศกาลไหมไทย 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ ปักประดับลูกไม้และลูกปัด ทรงในโอกาสทรงเป็นประธานงานเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย และทรงเสวนาวิชาการในหัวข้อ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ณ ศูนย์การค้าไอคอนสยาม เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2563 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี เทคนิคไหมแต้มหมี่ ซึ่งเป็นผลงานชนะเลิศเหรียญทองจากการประกวดประเภทผ้าเทคนิคสร้างสรรค์ โดยนางสาวสุชาดาวิมลรัตนกิจ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่ บ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่น และฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขิดนารีรัตนราชกัญญา ปักลูกปัด ทรงในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถ ณ พิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้าลายพระราชทานจากการประกวดในโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก รวมทั้งการจัดแสดงชุดของแบรนด์ไทยที่นำผ้าไทยมาตัดเย็บเป็นแฟชั่นร่วมสมัย ประกอบด้วย แบรนด์สิริวัณณวรี นำเสนอชุดราตรีผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ ลวดลายกราฟิก จับคู่กับเฉดสีเทาไล่ระดับ เติมมิติและความหรูหราด้วยงานปัก ที่นำลายผ้าไทยมาสร้างสรรค์ใหม่ด้วยคริสตัลสีเข้ม รวมทั้งชุดราตรีทรงเกาะอก ผ้าไหมมัดหมี่สีน้ำตาลย้อมแบบไทยดำ ตกแต่งด้วยลูกปัดและลูกไม้ แบรนด์อาซาว่านำเสนอเสื้อเชิ้ตแขนยาวผ้าไหม ใส่กระโปรงยาวผ้าไหมยกดอก และชุดกระโปรงสั้น เกาะอกสั้น ผ้าไหมยกดอก ตกแต่งแคปหลัง โดยนายอดุลมูลชาติ กลุ่มไหมสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปักลูกปัดและเลื่อมทั้งชิ้น แบรนด์วาทิตอิทธินำเสนอชุดกระโปรงยาวเกาะอก ทรงตรงผ้าไหมยกดอก จากกลุ่มทอผ้าลายมงคลมนตราธิการแบรนด์ ตกแต่งผ้าไหมออร์แกนซ่ารูปดอกไม้ และแบรนด์ไชโกเลเบลนำเสนอชุดกระโปรงยาวเข้ารูป ไหล่เบี่ยง ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือจับจีบ โดยนักออกแบบรุ่นใหม่ นายทวีศักดิ์จตุวรรณ ประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยม เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 เห็นชอบเสนอรายการชุดไทย ความรู้ งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกด้วย นิทรรศการผ้าไทย ชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity จะจัดจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ โดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน ได้จัดสาธิตงานหัตถศิลป์ไทย อาทิ เบญจรงค์ร่วมสมัย ที่ผสมผสานลวดลายภาคใต้ จักสานย่านลิเภา ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบร่วมสมัย เป็นเครื่องใช้และเครื่องประดับอันประณีต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน